ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนะกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระณังสุขัง อะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ
ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสภะคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุรากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภุโตมุนิปงคะโวกุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจอิเมชาตานะลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเกสุสันทิตาระตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังพชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหรันตังมหีตเลสทาปาเลนตุมังสพเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุพุตโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเรติ